ไม่เข็ดนะคะเป็นอดีตผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์เพิ่งพ้นโทษออกมาปีเดียวหวนกลับไปทำผิดซ้ำอีกค่ะ
โหนี่มีรถช้อปปิ้งด้วยเหรอ
ค่ะ เนี่ยดูสิใจเย็นใจเย็นก้มๆดูส่องเอานู่นอันนี้แล้วก็เห็นออกไปนะคะอันนี้ตี 1 กว่าๆของ 16 มกราคมตอนนั้นน่ะไม่มีพนักงานอยู่ในร้านนี้เป็นร้านสะดวกซักเขาเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีคนร้ายตอนแรกเหมือนพยายามจะเปิดตู้ซักผ้าแต่มันเปิดไม่ออกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเครื่องมันทำงานอยู่ก็เลยหันไปคว้าตะกร้าเสื้อผ้าผู้หญิงแบบนี้ง่ายกว่ายกแล้วก็หิ้วออกไปเลยห่างกัน2 ชั่วโมงคนเดิมนี่แหละไปโผล่ที่ร้านขายขนมภายในตลาดสดเทศบาลกุดจับห่างจากร้านแรกไปประมาณ200 เมตรไปขโมยขนมถั่วเหลือง1ถุงลูกอมอีก6ห่อ หลังจาก 16 มกราใช่ไหมหลังจากนั้น 17 มกราผู้เสียหายทั้ง2คนนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.กุดจับตำรวจดูแล้วโอ๊ยคุ้นมาก คุ้นมากคุ้นหน้าตาด้วยคุ้นพฤติกรรมด้วยเปิดแฟ้มประวัติดูเอาก่อนหน้านี้โป๊ะเชะเลยโดนจับมาแล้วสมยศอายุ 39 ปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมาปี 67 ในคดีลักทรัพย์ก็เลยประสานนะคะชุดสืบสวนไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใช้เวลา 3 วันได้ตัวสมยศกลับมาเป็นที่เรียบร้อยให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเหตุที่เลือกหยิบตะกร้าเสื้อผ้าผู้หญิงไม่ได้นำชุดชั้นในไปสูดดมหรือว่าสำเร็จความใคร่นะเพราะคนต้องคิดเนี่ยเอาของผู้หญิงไปนี่คือ
หรือเปล่า
โรคจิตไหมเอาว่างั้นเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรูปร่างเล็กจึงหาเสื้อผ้าผู้หญิงไปใส่ถ้าใส่เสื้อผ้าผู้หญิงมันจะพอดีตัว
ก็คือหาของใส่ยังต้องเอาที่พอดีตัวด้วยนะก็เลือกไซส์ผู้หญิง
เวลาเฮาไปฮอดบ้านแล้วเฮาเห็น
หึ
เป็นกางเกงในผู้หญิงเฮาเอามาดมบ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่มักครับผมโอ้ บ่มักก็มาผมก็เอาทิ่ม
แค่ว่าจะมาใส่
บ่ใส่บ่ได้
เอาแต่เสื้อผ้าที่ใส่ได้
นะครับผม
เลือกเอาของผู้หญิงย้อนหยัง
ญ้อนนั้นผมนอนจั่งซี้มันตัวน้อยจั่งซี้ครับ
เขาเป็นคนตัวน้อย
ครับ
ก็เลยบอกของผู้ชายตัวใหญ่
ครับ
บ่มีเงินซื้อ
ใช่หรือเปล่าแต่ยังใส่เสื้อบอลอยู่เลยนะ
ค่ะ
โอ้
แล้วบอกขนมถั่วเหลืองล่ะเพราะไปขโมยอีกร้านหนึ่งด้วย
อ่า
บอกขนมถั่วเหลืองเนี่ยเอาไปแกล้มเหล้า
อ่า
ลูกอมอีก6ห่อเอาไปแจกเด็กๆเนี่ยทำทีมีน้ำใจอีกนะตำรวจบอกว่านายสมยศเนี่ยจากการที่คุยรู้สึกเหมือนสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอคุยรู้เรื่องบ้างไม่เคยก่อคดีอาชญากรรมร้ายแรงแต่เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดชัดเจนผู้เสียหายเข้าแจ้งความก็ต้องดำเนินคดีนะคะข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ